ในหมู่บ้านเล็กที่ปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาว เจ้าอุ่น แมวอ้วนลายส้มตัวนุ่มนิ่ม นั่งอยู่ข้างหน้าต่างบ้านร้างเก่าๆ สายลมหนาวพัดผ่านกระจกแตกๆ ทำให้เจ้าอุ่นต้องขดตัวแน่นขึ้น มันจ้องมองออกไปยังบ้านหลังอื่นๆ ที่ประดับประดาไปด้วยไฟคริสต์มาสหลากสี เสียงหัวเราะและเสียงเพลงเบาๆ ลอยมาตามลม แต่ทั้งหมดนั้นกลับยิ่งทำให้หัวใจของมันรู้สึกเหงาจับใจ เจ้าอุ่นคิดถึงวันคริสต์มาสที่ผ่านๆมา สมัยที่มันยังอยู่กับเจ้าของเก่า มันจำได้ถึงความอบอุ่นจากเตาผิง กลิ่นไก่งวงอบ และเสียงคนร้องเพลงรอบต้นคริสต์มาส แต่ทุกอย่างหายไปตั้งแต่เจ้าของของมันย้ายไปเมืองใหญ่ ทิ้งมันไว้โดยไม่มีคำล่ำลา ตอนนี้มันต้องอยู่ลำพัง ทนกับความหนาวและความหิว ด้วยความหนาวเหน็บและความหิว เจ้าอุ่นตัดสินใจเดินออกจากบ้านร้าง มันเดินเตะอยู่บนถนนที่ปกคลุมด้วยหิมะ ลมหายใจของมันกลายเป็นไอขาว ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่มันยังคงเดินต่อไป หวังว่าจะเจอเศษอาหารหรือใครสักคนที่ใจดี เมื่อมาถึงหน้าร้านขนมปัง เจ้าอุ่นหยุดอยู่หน้ากระจก มันเห็นครอบครัวหนึ่งกำลังตกแต่งต้นคริสต์มาสอยู่ในร้าน เด็กๆ หัวเราะอย่างสนุกสนาน ขณะที่พ่อแม่วางของขวัญใต้ต้น เจ้าอุ่นจ้องมองภาพนั้นด้วยแววตาเศร้า มันอยากเข้าไปร่วมวง แต่ก็รู้ว่ามันไม่ใช่ที่ของมัน เสียงกระดิ่งดังขึ้นมาจากโบสถ์ในหมู่บ้าน เจ้าอุ่นเงยหน้ามองและตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นไป มันหวังว่าในงานเลี้ยงที่โบสถ์อาจมีเศษอาหารหลงเหลือให้มันกิน แต่เมื่อไปถึง มันเห็นผู้คนมากมายในชุดสวยงาม ทุกคนกำลังสนุกสนาน ไม่มีใครสังเกตเห็นมันเลย ความหนาวและความเหนื่อยเริ่มเกาะกุม เจ้าอุ่นเดินกลับไปยังบ้านร้าง แต่หิมะตกหนักจนทางกลับกลายเป็นอันตราย มันลื่นล้มในกองหิมะและร้องออกมาเบาๆ ด้วยความเจ็บปวด หางของมันจมหายไปในกองหิมะเย็นจัด เสียงร้องของเจ้าอุ่นดึงดูดความสนใจจากเด็กหญิงคนหนึ่งที่ชื่อน้องพลอย เธอกำลังเดินกลับบ้านพร้อมหอบของขวัญสำหรับครอบครัว เมื่อเห็นเจ้าอุ่นนอนอยู่ในหิมะ น้องพลอยรีบเข้าไปหาและใช้ผ้าพันคอของตัวเองห่อตัวมันไว้ ไม่เป็นไรนะเจ้าเหมียว เดี๋ยวพี่ช่วยเอง เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน น้องพลอยอุ้มเจ้าอุ่นกลับบ้าน เมื่อถึงบ้าน เธอเรียกพ่อแม่ให้มาช่วยกันทำความสะอาดตัวเจ้าอุ่น ทุกคนช่วยกันเช็ดตัวให้มันด้วยผ้าขนหนูอุ่นๆ เจ้าอุ่นมองไปรอบๆอย่างลังเล แต่มันเริ่มรู้สึกถึงความปลอดภัย หลังจากเช็ดตัวเสร็จ ครอบครัวของน้องพลอยให้เจ้าอุ่นกินอาหาร น้องพลอยยิ้มเมื่อเห็นเจ้าอุ่นกินอย่างหิวโหย กินเยอะๆนะเจ้าเหมียว เธอลูบหัวมัน เจ้าอุ่นเริ่มรู้สึกว่าโลกนี้อาจยังมีที่สำหรับมันอยู่ ในคืนคริสต์มาส น้องพลอยตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าอุ่น เพราะเธอบอกว่ามันทำให้ทุกคนในครอบครัวรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ เจ้าอุ่นขดตัวอยู่บนเบาะนุ่มข้างเตาผิงพร้อมส่งเสียงครางแผ่วเบาด้วยความสุข ครอบครัวของน้องพลอยเตรียมของขวัญพิเศษสำหรับเจ้าอุ่น พวกเขาเอาปลอกคอสีแดงสวยงามผูกด้วยริบบิ้นไว้ให้เจ้าอุ่น มันเดินวนไปรอบๆต้นคริสต์มาส พลอยหัวเราะและถ่ายรูปเก็บไว้ เจ้าอุ่นเริ่มเปิดใจรับความรักจากครอบครัวใหม่ มันกระโดดขึ้นตักน้องพลอยขณะที่เธอกำลังอ่านหนังสือคริสต์มาส มันซุกตัวอยู่ในอ้อมแขนของเธอ ในช่วงเย็นของวันคริสต์มาส น้องพลอยพาเจ้าอุ่นออกมาข้างนอกเพื่อชมแสงไฟคริสต์มาสในหมู่บ้าน เธอเล่าให้เจ้าอุ่นฟังถึงความหมายของคริสต์มาสว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการให้และการแบ่งปัน เจ้าอุ่นมองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกแล้ว ในหัวใจของมันเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรักที่มันได้รับ เจ้าอุ่นหลับไปในอ้อมแขนของน้องพลอย ขณะที่เสียงกระดิ่งคริสต์มาสดังเบาๆ จากโบสถ์หมู่บ้านเล็กบ้านเล็กนั้นยังคงอบอวลไปด้วยบรรยากาศของความสุขและความรัก